ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลค่ะ
พี่ปุ้ยได้ยินเนาะเสียง พ่อลองพูดสิคะ บอกธรรมดาแล้วพ่อ
ได้ยินบ่เสียงได้ยินไหม
โอเค
ครับแล้วแม่
ได้ยัง
แม่ไม่มี
แม่ไม่มีอ่ะแม่ลองพูดอ่ะแม่ลองพูดซิมันจะเข้าไมค์ไหม
บอสทำ
สวัสดีค่ะ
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 โอเค
โอเคได้
เอาลงไหมนี่หรือเอาขึ้น
ปิดไปก่อนก็ได้ไหม
เอา ปิดไว้ก่อนก็ได้แล้วสักพักค่อยจะ
ปิดไว้ก่อนเนาะเอาตาตาหน่อยยายไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์หรอก
เริ่มเข้าที่นะปุ้ย
มาถือให้แน่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก็ไปปิดประตูด้วย
ห้องน้ำอยู่นี่ใช่ไหม
จ้าจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักนะคะที่เคารพรักที่คึดฮอดคึดถึงนะคะมือนี้นะคะรายการหมอลำพาเพลินของเฮาค่ะดำเนินรายการโดยต้นอ้อรัตนาดาเหลานะคะเนาะพาพี่พาน้องค่ะมาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะศิลปินที่เป็นบรมครูอีกหนึ่งท่านของทางภาคอีสานของเฮานะคะนั่นนะคะซึ่งได้แก่คุณพ่อทองพูนหนวดเล็กละกะคุณแม่จอยนะคะตอนนี้เฮากะสินำพาพ่อแม่พี่น้องไปพบพ่อละกะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เฮาสากอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อทองพูนสวัสดีค่ะคุณแม่จอยนะคะ
จ้า
มื้อนี้นะคะลูกเต่าเล่าหลานโอ้ย บ่เห็นกันโดนย้อนโควิดค่ะพี่น้องย้อนโควิดเนาะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ถือเป็นมื้อดีมื้อโชคมื้อหมานมือคำมือคูณก็ว่าได้ที่ลูกเต้าเล่าหลานได้มาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของเฮาซึ่งถือว่าเป็นบรมครู หมอลำแห่งภาคอีสานก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลูกเต้ามาฮอดจอดถึงแล้วกะ มาหาพ่อหาแม่ พาพี่พาน้องลูกเต้าเล่าหลานสาวหมอลำพาเพลินนี่ มา รำลึกความเก่าความหลังสันตัว ตั้งแต่โควิดบ่ทันมาเนาะค่ะพ่อเนาะ
โอ้ยอ่อนซ่อนหลายแต่กี่มวนหลายโควิดมาแล้วก็เหงาหลาย
ค่ะ
มันบ่ได้ล่ำบ่ได้ไอใส่ไม้
ค่ะ ค่ะ
ลำบากใจ
ค่ะ
เกิดมาก็เป็นหมอลำ
ค่ะ
ต้องบ่ได้ล่ำเฮาก็บ่สำบายใจ
ค่ะ
ค่ำมาแลงมากก็คือทอดหมู่ฮอดพวก
ค่ะ
ฮอดลูกฮอดหลานผู้เคยไปเคยฟ้อนเคยแอวใส่กัน
จ้าพ่อ
ระยะนี้มานี่ก็ปีสองปี
ค่ะ
มันก็เหลือตัวอยู่เบิดซุคน ที่อยู่ในวงการ
ที่อยู่ในวงการ
ลำหมู่ลำก่อนลำเพื่อนสารพัดมาลำ
ค่ะ
พวกวิธีก็แฮงไปแต่เหลือตัวเขา
ค่ะ
ลงทุนแต่ว่าไม่ได้น้อยผู้ละ700,000
ค่ะ
800,000เดี๋ยวนี้ลำก็บ่ค่อยได้ลำขึ้นเทิงเวที
อืม
สิไปลำมานี่ก็ลำตั้งแต่ยืนลำได้เดินวัดโลดพระเจ้ากางเต็นท์แล้วก็ลำไปคนฟ้อน
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้กางฮอดเวที เครื่องเสียงก็ของวัดกับของผู้ใดมีเจ้าภาพใหญ่ก็เอาเครื่องเสียงดีๆ อยู่ แต่บ่มีเวที
ค่ะ
สงสารพวกเจ้าของเวทีเขา
ค่ะ คุณพ่อ
แต่เฮาก็สงสารคือกันนั่นล่ะ สงสารหมู่พวกเพื่อนฝูงซุมถ่ายทำที่เปิ้นนี่ เฮาก็เหลือโตนไปว่าทุกคนนั่นล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ทำหน้าที่อันเก่า
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อ
เฮามาแปลงใหม่เด้นี่ เฮาเฮ็ดใหม่ จากนี้มานี่มีแต่ใหม่กับใหม่
ค่ะ
บ่มีเวที เคยอลังการก็บ่เคย ก็บ่ได้เฮ็ด
ค่ะ
แต่ก่อนก็ขึ้นเวทีมัน โอ้ มันปานผักถืกน้ำใส่ปุ๋ยไปเด้อ
ค่ะพ่อ ก็คือพ้อสภาพแบบว่าบรรยากาศเนาะ
แม่
คือพ้อบรรยากาศที่อยู่หน้าเวทีนี่ โอ้ มีความสุขหลายเนาะค่ะ คุณพ่อเนาะ
โอ้ย โอ้ย บ่อยากเว้า
ค่ะ กะจั่งใดกะมาฮอด มาจอดมาถึงพ่อกับแม่เฮาแล้วนะคะ เป็นพ่อครูแม่ครูก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ลูกหลานก็เลยอยากสิให้พ่อแม่พี่น้องเฮาที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ รับรู้ถึงประวัติความเป็นมานะคะ ของคุณพ่อกับคุณแม่ที่มาเป็นศิลปินนี่เนาะ กะก่อนอื่นเลยก็อยากสิถามเลย คือบ่ได้เห็นกันโดน ตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่นี่อายุจักปีแล้วเนาะค่ะ
โอ้ยเนาะ ถามบอกอยู่บ่
ได้จักขวบแล้ว
พ.ศ. 89 มันก็ 76
76 ขวบ
อยู่เดียว
อยู่เดียวนี่นะคะ
อันนั้นปีเถาะ ปีเถาะ
ปีเถาะ
71 ผู้นี้ 71 ผู้นี้
ผู้นี้ 71 ขวบนะคะ แล้วก็ผู้นี้ 76 ขวบนะคะ ผู้หนึ่ง 71 ผู้หนึ่ง 76 นะคะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของเกิดมาแล้วจักขวบ
อยู่นำกันมาบ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสเด้นี่
บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไส
อยู่ธรรมชาติ จนว่าลูกหลานเขาเคารพเรื่องการเป็นอยู่ครองเรือนนะ
เรื่องการครองเรือน
ลูกหลานมาไผก็ซ่างเขา ก็จะเอาเป็นตัวอย่างเลยว่าครองเรือนได้ทน ครองเรือนกันมานี่มัน 53 ปีได้นี่
ครองเรือนมาแล้ว 53
ปี
ค่ะ ทุกคน ป๊าด
อยู่นำกัน
นี่คือสิ่งที่แบบว่า
ครับ
อยู่นำกันด้วยธรรมชาตินะคะ คุณพ่อบอกว่าอยู่ด้วยธรรมชาติ คือเข้าใจในธรรมชาติของกันและกัน
ธรรมชาติของกันและกัน
หรือจั่งใดลูกเข้าใจถูก
แต่ว่าการถกเถียงกันมันจั่งได้อารมณ์
การถกเถียงกัน มันเป็นธรรมชาติ
แต่เช้าวันนี้ก็ เอากันแน่แล้ว
เอากันแน่นี่หมายถึงเถียงกันแน่
คันเฮาบ่เถียงกันเนี่ย มันอยู่นำกันยาก
แล้วแม่นผู้ใดใส่ยอมไผบัดนี้
บ่มีผู้ยอมกันดอก
โอ้
มันจังอยู่นำกันได้
ย่างหนี
เจ้าเป็นคนย่างหนีก่อนแม่นบ่
ก็เลยอยู่ได้
ถูกต้องค่ะคุณพ่อ ถูกแล้ว
ตามธรรมชาติของสัตว์จำพวกนี้เด้ คือสัตว์สองเท้ามันเว้ายากเลยนะ มันบ่คือสัตว์สี่เท้าเด้ สัตว์สองเท้ากับแท้เฮานี่
ค่ะ
ก็มีไก่ มีเป็ด มีห่าน มีไก่ยั่ว ไก่หยังมันตีกันอยู่ในคอกซุมมื้อนี้
โอ้
ตอดกันขึ้นนกกระตอดตื้นไม้กินเงี้ยนกกันคือเก่า อันนี้เฮาให้มันสัตว์สองเท้าคือมนุษย์เฮาก็คือไก่
ค่ะ
มันบ่ยอมกันดอก
ค่ะ
สัตว์สองเท้านี่เฮาก็เป็นหลบเอา
หลบเอาเนาะ
ตอดมาเฮาก็หลบหัวขึ้น
โอ้ นี่คือเทคนิคและวิธีการ
มันตอดตรงไหนมันเจ็บ มันสิตอดกันหลบ
ค่ะ คุณพ่อ โอ้ ดีหลายค่ะ ดีหลายค่ะ เริ่มจากความเป็นศิลปินของคุณพ่อนี่ เริ่มต้นมาตั้งแต่อายุจักขวบค่ะ คุณพ่อจำได้บ่คะ
ได้ ออกโรงเรียนมาก็เห็นพี่ชายลำ
ค่ะ
เห็นแม่ป้าลำ ค่ะ เห็นพ่อลุงเพิ่นสอนลำกัน
ค่ะ
เพิ่นสอนลำแจกข้าวแม่นี่
เงียบไปติ๊ก
โอ้ โดนแล้วเนี่ย พ.ศ. 2503
ค่ะ
แจกข้าวมาล้างแม่ ลำผู้เดียว
ค่ะ
ลำเรื่องจำปาสี่โทษ
เออ
ลำผู้เดียวเขาเอิ้นหมอลำพื้น
เคยฟังอยู่
เป็นนิทาน
จำปาสี่ต้นน่ะ
แต่ว่าลำผู้เดียว แค่ดวงเดียว ผู้เดียวแสดงไห้ก็อยู่หั่น
โอ้
โศกก็อยู่หั่น จื่อมาแต่พุ้น
ค่ะพ่อ
พ่อมาใหญ่ขึ้นมาประมาณ ออกโรงเรียนแล้วนะ อายุ 17 18
ค่ะพ่อ
ก็มาลำนำหมู่นำพวก เพิ่นพาสอนลำยามมื้อแลงก็ลำนำเพิ่น
ค่ะ
โอ้ เป็นแต่ข้าโรงเรียนลำ
โอ้
บ่ได้มีผู้ใดบอก โอ้ การร้องล่าร้องหยังโศกสันลำพันเฮ็ดเป็นมาตั้งแต่ก่อนมีครูบา
ค่ะ
ต่อมาอายุประมาณ 35 ปี
ค่ะ
เลยไปเอาครูบาแม่กองแพงเสียงทองหมอลำดังอยู่สุนทราภิรมย์
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เพิ่นก็มาสอน ยกอ้อย่อครู
กดดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยค่ะ
ละสังขารไปแล้ว
ค่ะ
ตาย